เอ้ยพี่เลี้ยงนี่ไม่ได้เข้าชมรมอะไรเขาเลยเนี่ยฮือก่อนเลยอ่ะโอ้โห
พาเพื่อนมานี่ครับ ดูสิ ห้องใครห้องมัน ห้องใครห้องมันครับ นั่งล้อมเพื่อนไว้ นั่งลงล้อมเพื่อนไว้ครับให้เพื่อนนั่งกลาง ห้องใครห้องมันลงห้องใครห้องมัน ให้เพื่อนเข้าได้ล้อมวงไว้เลย เป็นวงใหญ่เลย ห้องครับห้องครับเป็นห้องครับ ขยับให้ได้เราขยับให้เพื่อนเข้าให้ได้เร็ว ล้อมเพื่อนไว้ครับเร็วล้อมเพื่อนไว้ หัวเข่าชนกันหัวเข่าชนกัน ทุกคนนั่งหัวเข่าชนกันลูก เร็ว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  ขยับถอยออกไปได้ครับวงใหญ่มากเลย เลยแล้ว เธอจะทำอย่างไร มือที่มันจับอยู่นี้ มันจะพยายามไขว่คว้าหาเพื่อนกลับมาไหม มิหนำซ้ำลูก เธอเคยใช้มือเหล่านี้โอบกอดเพื่อน จับไหล่เพื่อนเบาๆและบอกเพื่อนว่าทุกคนค่อยๆลืมตา แล้วใครหนอ เคยทำความผิดกับเพื่อน ขอโทษเพื่อนหรือยังลูก เปิดใจรับเพื่อนได้ไหม ให้อภัยเพื่อนได้ไหม เพื่อนจะร้ายแค่ไหนนั่นก็คือเพื่อนฉัน เปลี่ยนจากคำว่าเกลียดเป็นคำว่ารักอย่างจริงใจได้ไหม ลองเดินเข้าไปหาเพื่อน ขอโทษเพื่อนคุณ แล้ว กอด ลุกเลยครับ ลุกเลยสิ เข้าไปหาเพื่อนขอโทษเพื่อนเปิดใจรับเพื่อน เข้ามาเลยลูก แม้แต่เพื่อนที่นั่งรอบวงลูกหนูจะลุกไปขอโทษใครเดินเลยลูกในห้องเดียวกันมีไหมครับลูกนี่ เราคือเพื่อนกันไง ครับ ในวันที่เราไม่มีใคร เรานั่งล้อมวงไว้เหมือนเดิมลูกหนึ่งเพื่อนที่นั่งตรงกลางกลับไปนั่งในวงเดียวกันครับ ผู้ชายขยับเลยลูกเป็นวงเดียวกัน แล้วเปลี่ยนจากจับมือ กอดคอเพื่อนไว้แน่นๆเลย เราไม่ทิ้งกันครับขยับเร็วขยับเข้ามาครับผู้หญิงผู้ชาย เราคือมิตรภาพร้องดังๆเลยนะครับผมลิขิต ขอเสียงหน่อยโยกด้วย เอาพี่ครับพี่เขากอดคอกันแล้วครับพี่ครับเร็วครับเชิญครับ เอาดังๆเลย จะเป็นคนไม่เชื่ออะไร ไม่ได้ยินเสียงเลยลูก ร้องให้เพื่อนได้ยินครับ ดังๆ เปล่งเสียงออกมา ตกลงให้เรารักกันใช่ไหม ไม่ต้องอายลูกร้องดังๆ โปรดอย่าทำให้เราพลัดพราก มันเป็นมิตรภาพนะลูก โยกแรงๆลูกไม่ต้องกลัวเพื่อนเจ็บละ ไอ้จังหวะเพลงลูกผู้ชาย แรงไปป่ะ อาจารย์ไม่ได้ยินเสียงเลย มีคนเป็นรักคน ดังๆจะเป็นคนไม่ ลูกครับ ครูเปรียบได้กับพระคุณที่แสนอันยิ่งใหญ่ พระคุณที่ใครหลายๆคน อาจลืมไปแล้วด้วยซ้ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะลูก เพียงบอกกับคุณครูว่าขอบคุณ และรักคุณครูอย่างจริงใจ ลูกเอ๋ย
ตรานุสาสกา
แล้วเงยขึ้นลูก กราบลง แล้วก็กอดคุณครูไว้ด้วยความรู้สึกว่ารักคุณครูอย่างแท้จริงนะลูกม.1 ม.2 ครับมีไหม ลุกเลยครับไม่ต้องอายคุณครูลุกเลย
เล่น
เสร็จแล้วกลับนั่งที่เลยครับเสร็จแล้วกลับนั่งที่เลยหันมาหาพระอาจารย์ลูก เดี๋ยวจะปิดท้ายแล้วครับ
พิเศษแล้วอ่ะเดี๋ยวไม่ทัน ภาษาอังกฤษอะเนาะอาจจะต้องนับต่อ อยู่กันอีกตั้งปีนึงเนี่ย